สวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ น้ำหมักมูลค้างคาวที่ผมใช้ดูแลบำรุง ต้นมะนาวที่สวนผมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวก้าน้ำหมักมูลค้างคาวเป็นสารอินทรีย์นะครับผมไม่มีสารเคมีใดๆ ใช้ได้กับทุกพืชเลย แต่ที่ตอนนี้ผมใช้คือผมใช้บำรุง ต้นมะนาวจำนวน1ไร่นะครับ ก็พื้นที่ประมาณ1ไร่ผมใช้น้ำหมักมูลค้างคาว1ขวดจะใช้อยู่ประมาณ ครึ่งปีนะครับผม ก็ถือว่าไม่แพง เห็นไหมครับ ผลงานที่ใช้คือแตกยอดใบอ่อนต้นแข็งแรงลูกดก ไม่มีโรคแมลงมารบกวน ใครที่สนใจ อยากจะใช้ดูก็คือลองกด ใต้คลิป ผมจะมีลิงก์ TikTok อยู่สามารถกดสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ